เบต้าเล่นอะไรครับ เบต้านี่
จับปลา
ฮะเล่นอะไรนะ
จับปลา
เล่นอะไรนะ
จับปลา
จับปลาจับได้หรือยัง
ยังไม่ได้เลยมันหลบไปที่ทันน่ะ
ไหนอ่ะ
มันหลบเก่ง
ไม่เห็นจะมีปลาสักตัวเลย
สีส้มนั่นแหละ แล้วหลบไปตรงผักใจแล้วเหรอ ต้องจุ่มลงไป ปึ๊บ
ไหนดูที่มีปลาไหม
หัว
โอ้ยเปียกโกโหแล้ว
หัว เนี่ยไม่ต้องหัวดิ หัวน้ำพุ ไม่ต้องบัง
ทำอะไรน่ะ
บังแล้วมันก็ลอยขึ้นมาใหม่